สวัสดีแขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องแรงงานทุกท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มาทบทวน และทำความเข้าใจถึงวิสัยทัศน์ที่สำคัญยิ่ง นั่นคือ การให้คุณค่าสูงสุด แก่ประสบการณ์ครับ เราเชื่อมั่นเสมอว่า ทักษะและความเชี่ยวชาญที่พวกท่านสั่งสมมาจากการทำงานจริง คือทรัพย์สินมีค่าที่ไม่ควรถูกมองข้าม และวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ทำงาน ให้กลายเป็นปริญญาครับ ผมขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับคู่มือฉบับสมบูรณ์ สู่ระบบธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ หรือ National Credit Bank System ซึ่งจะเป็นกุญแจดอกสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพของคนไทย ให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการ ผมอยากชวนทุกท่านมองภาพความเป็นจริงในปัจจุบันครับ หัวข้อสำคัญวันนี้คือ โลกเปลี่ยนไป แต่การศึกษาต้องปรับตัวให้ทันครับ ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง หรือ disruptive technology นี้ ระบบการศึกษาแบบดั้งเดิม ที่เรียนตามเกณฑ์อายุและเวลานั้น เริ่มจะไม่ตอบโจทย์แล้วครับ เพราะมันทำให้เราผลิตคนไม่ทันกับงาน เกิดภาวะที่เรียกว่า skill mismatch หรือทักษะไม่ตรงกับงาน ซึ่งฉุดรั้งขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเรา ดังนั้น ทิศทางของชาติเราจึงเปลี่ยนไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning เพื่อให้คนไทยทุกช่วงวัย สามารถ reskill และ upskill ได้ทันที โดยไม่ต้องรอเวลาครับ แล้วเราจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่นี่ครับ ระบบธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ ท่านลองจินตนาการถึงธนาคารที่ไม่ได้ฝากเงิน แต่ฝากความรู้ครับ ระบบนี้ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ให้ท่านสามารถสะสม และเบิกถอนผลการเรียนรู้ของท่าน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ความพิเศษคือ เราไม่จำกัดว่าความรู้นั้นจะมาจากไหน ไม่ว่าจะมาจาก หนึ่ง. การเรียนในห้องเรียนปกติ formal education สอง. การศึกษานอกระบบ non-formal สาม. การเรียนรู้ตามอัธยาศัย informal สี่. หรือแม้แต่การเรียนรู้จากประสบการณ์ทำงานจริงหรือ work experience ครับ สิ่งนี้จะช่วยเปิดโอกาสให้คนที่อยู่นอกระบบการศึกษา สามารถกลับเข้ามาคว้าปริญญาได้ง่ายขึ้น และสร้างความคล่องตัวให้กำลังคนของชาติครับ หลายท่านอาจกังวลว่า ระบบนี้จะใช้ได้จริงหรือ ผมขอยืนยันด้วยรากฐานทางกฎหมายที่มั่นคงครับ ระบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่มีพัฒนาการมาร่วม ยี่สิบ ปี เริ่มตั้งแต่พรบการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่เปิดทางให้มีการสะสมหน่วยกิต ต่อด้วยประกาศทบวงมหาวิทยาลัย ในปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบห้า ที่วางมาตรฐานการเทียบโอน และล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีกฎหมายรองรับที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจว่า ทุกหน่วยกิตที่ท่านสะสม มีศักดิ์และสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า สกุลเงินแห่งการเรียนรู้ที่ท่านจะสะสมในธนาคารนี้ มีหน้าตาเป็นอย่างไร เราแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทหลักเพื่อให้เข้าใจง่ายครับ หนึ่ง. ซี เอส Credit from Standardized นี่คือไฮไลท์เลยนะครับ คือหน่วยกิตจากใบรับรองมาตรฐานวิชาชีพ เช่นจาก ที พี คิว ไอ ถือเป็นช่องทางด่วนที่ท่านไม่ต้องไปสอบซ้ำ สอง. ซี เอ็ม Credit from Module คือการเก็บเล็กผสมน้อย เรียนรายวิชาสะสม ไว้เพื่อขอรับปริญญาในอนาคต สาม. ซี ที Credit from Training มาจากการอบรมต่างๆ แต่อันนี้ต้องมีการวัดผลเพิ่มเติมนะครับ สี่. ซี อี Credit from Examination สำหรับคนเก่งที่ไม่มีใบประกาศ ท่านสามารถเดินมาสอบเทียบวัดสมรรถนะได้โดยตรงเลยครับ ความสำเร็จของระบบนี้เกิดจากพลังแห่งความร่วมมือ ระหว่างสองยักษ์ใหญ่ครับ คือ โลกการศึกษา กระทรวงอว และโลกอาชีพ คือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ หรือ ที พี คิว ไอ ครับ เมื่อสองหน่วยงานนี้จับมือกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง. มาตรฐานการศึกษากับมาตรฐานอาชีพ จะถูกเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียวกัน สอง. ลดความซ้ำซ้อน ท่านที่มีใบรับรองอาชีพ ก็เท่ากับมีหน่วยกิตในมหาวิทยาลัย และเรากำลังสร้างฐานข้อมูลร่วมกัน เพื่อให้การตรวจสอบวุฒิเป็นไปอย่างรวดเร็วครับ ทีนี้ผมขอเจาะลึกที่ความพิเศษของใบรับรอง ที พี คิว ไอ ครับ เพราะนี่คือกุญแจสู่ Fast Track ของจริงเลยครับ ถ้าท่านมีใบรับรองจาก ที พี คิว ไอ ท่านจะเข้าสู่เกณฑ์ ซี เอส ทันที นั่นหมายความว่า มหาวิทยาลัยได้ทำการจับคู่หรือมอยูเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ท่านไม่ต้องสอบซ้ำครับ ยื่นปุ๊บ ได้หน่วยกิตปั๊บ ต่างจากแบบอื่นที่อาจต้องสอบใหม่ ซึ่งช่วยให้ท่านประหยัดทั้งเงินและเวลา opportunity cost ได้มากมายเลยทีเดียวครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับ เปรียบเสมือนแผนที่สู่ปริญญา มีแค่ หก ขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง. Acquisition ไปสอบรับใบประกาศนียบัตรจาก ที พี คิว ไอ มาก่อน สอง. Application นำใบนั้นพร้อม portfolio ไปยื่นที่มหาวิทยาลัย สาม. Mapping อาจารย์จะทำการเทียบโอนสมรรถนะของท่านเข้ากับรายวิชา สี่. Assessment ถ้าจำเป็นอาจมีการสัมภาษณ์เพิ่มเติมเล็กน้อยครับ ห้า. Recording บันทึกหน่วยกิตลงในบัญชีธนาคารหน่วยกิตของท่าน หก. Top Up เรียนเพิ่มแค่รายวิชาที่ขาด ให้ครบตามหลักสูตรก็รับปริญญาได้เลยครับ แต่ช้าก่อนครับ ก่อนจะเริ่มมีกติกาสำคัญที่ต้องรู้ สาม ข้อ เพื่อรักษามาตรฐานวิชาการ หนึ่ง. กฎ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนื้อหาที่ท่านนำมาเทียบ ต้องครอบคลุมวิชานั้นๆ ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สอง. เกรด หน่วยกิตที่ได้จากการเทียบโอน มักจะไม่นำมาคิดเกรดเฉลี่ยนะครับ จะได้เป็น Pass หรือ Accredited หรือ A C C แทนครับ สาม. อายุผลงาน ระวังเรื่องวันหมดอายุด้วยนะครับ บางที่กำหนดให้ผลงานต้องไม่เก่าเกิน หนึ่งถึงห้า ปี โดยเฉพาะสายเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเร็วครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ผมขอยกตัวอย่างสถาบันต้นแบบที่ทำจริงแล้วครับ เช่น มทรธัญบุรี หรือ R M U T T ใช้ระบบ R I L L จับมือกับ T P Q I แน่นแฟ้นมาก เน้นปั้นบัณฑิตนักปฏิบัติ มเชียงใหม่ หรือ C M U โดดเด่นเรื่องความไวครับ พิจารณาจบภายใน สี่ สัปดาห์ และเก็บเกรดไว้ได้ตลอดชีพครับ มเกษตรศาสตร์ หรือ K U มีระบบไทยไซเบอร์ยูนิเวอร์ซิตี้และคลังความรู้ Knowledge Warehouse ที่ทันสมัยรองรับ มสุโขทัยธรรมาธิราชหรือมสธ พี่ใหญ่ในวงการด้วยโครงการสัมฤทธิบัตรที่โอนเข้าปริญญาตรีได้ทันทีครับสำหรับท่านที่สนใจ อยากเริ่มเดี๋ยวนี้เลย ต้องทำอย่างไร เนื่องจากตอนนี้เรายังไม่มีเว็บกลางเว็บเดียว ท่านต้องทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ครับ หนึ่ง. เตรียมตัว รวบรวมใบเซอร์ T P Q I และทำ portfolio ให้พร้อม สอง. สำรวจ เข้าเว็บมหาวิทยาลัยเป้าหมาย เช็ครายวิชาที่เปิดรับเทียบโอน สาม. ลงทะเบียน สมัครสมาชิกในระบบธนาคารหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยนั้น แล้วยื่นคำร้องออนไลน์ได้เลยครับ แน่นอนครับ ว่าช่วงเริ่มต้นย่อมมีความท้าทาย ปัจจุบันเราพบว่าหลายท่านยังสับสน หรือมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว และระบบคอมพิวเตอร์ของแต่ละมหาวิทยาลัยยังแยกกันอยู่ทำให้การโอนข้ามสถาบันอาจจะยังไม่ลื่นไหลเท่าที่ควรครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องพัฒนากันต่อไป แต่ขอให้มั่นใจในอนาคตครับ และหลังจากนั้น เรากำลังมุ่งสู่ระบบดิจิตอลทรานสคริปต์และการเทียบโอนแบบอัตโนมัติ หรือ Automated Credit Transfer ผ่าน National Digital I D สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่าในโลกยุคใหม่ ปริญญาบัตรไม่ใช่ใบเบิกทางเดียวอีกต่อไป แต่การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือคำตอบ และธนาคารหน่วยกิตคือเครื่องมือที่จะทำให้ความสำเร็จนั้นอยู่ในมือท่าน ขอบคุณครับ